อ่าฮ่า กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Netzamattv คนเดิม วันนี้เรา อยู่กันในเกม เกมผีอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเกมผีญี่ปุ่นพอดี คือช่วงนี้ไม่รู้จะอัดเกมอะไรหลังจากที่อัด Feeding Frenzy จบ จบซีรีส์ไปนะครับ ก็เลยมา เกมนี้ก่อนนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะ พอดีพักผ่อนมีธุระด้วย โอเค เรามาทรมาน กันเลยดีกว่านะฮะ เกมนี้ชื่อว่า AKAZU นะครับ เป็นเกมผี ญี่ปุ่นที่ออกมาเป็นปีแล้วแหละ นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้ ยาวไหม ยาวแค่ไหน เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะฮะ ตัวเลือกตัวเลือกในเกม มีแค่สองอย่างนะ ก็คือ New Game กับออก โอเค ถ้ามีเนื้อเรื่องผมก็อาจจะ แปล ติดแปลได้ แปลไม่ได้บ้างก็ จะ ก็จะพยายามแปลนะฮะ โอเค เรามาเริ่ม เกมกันเลย New Game โอเค เอ่อ อ่าฮะ Control W A S D Mouse Left แล้วก็ F ไฟฉาย Enter Message W A S D Mouse ลุกคลิกซ้ายเพื่อ Interact F เพื่อไฟฉาย N อุ้ย เสียงมาละ Enter Message Code อ๋อ เพื่อปิดข้อความ แล้วก็ E S C เมนู โอเค เท่านี้แล้วก็ พอรู้เรื่องละ เอ่อ กดอะไรต่อ อ่ะ Space Bar เอาละ จะเจออะไร Studio ดี วาย ดี นะฮะ นี่คือคนทำ มันจะหลอนแค่ไหนเรามาดูกันเลย ฉันเจอตัวเอง ฉัน อยู่ในพื้นที่ที่ แปลกๆ ฉันไม่มีไอเดียอะไรเลย หรือว่าฉัน ถามว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ มีแค่สิ่งเดียวที่ฉันรู้ก็คือฉันต้อง มาแล้วก็มองมาหาบางสิ่งบางอย่าง เอ่อ นี่มาแล้วใช่ไหม โอเค รู้สึกมันปรับเมาส์ได้ไหมอ่ะ นี่ game setting มันปรับอะไรได้อีก ผมขอปรับแป๊บหนึ่งนะฮะ กราฟิก medium low very low เอา very high ไปเลย V-Sync on เดี๋ยวปรับเมาส์ก่อน เอ่อ ปรับความเร็วเมาส์ นี่ เอาขึ้นอีกนิดหนึ่ง อุ๊ย ลืม โอเค โอ้โห โอ้โห อุ้ย ช้ามาก วิ่งไม่ได้นะ ผมกด spacebar แล้ววิ่ง ไม่ใช่กด spacebar กด shift แล้ววิ่งไม่ได้นะ ช้ามาก เมาส์ โอเค ประมาณนี้แหละ กดสินะ ได้แล้ว F to กด ทุย F เพื่อเปิดไฟฉาย เออเหมือนศาลเจ้าญี่ปุ่นเลยแฮะ โอเค คงต้องขึ้นไปสินะฮะ เดี๋ยวผมขอสำรวจรอบๆก่อน เออ มันไม่ให้ไป ก็มีเท่านี้นะ ไปไม่ได้แล้วนะ มันเป็นเหมือนเนินเขา เหมือนภูเขาอะไรสักอย่าง โอเค ถ้ามันไม่มีอะไรเดี๋ยวเราขึ้นไปบนศาลเจ้ากันเลย ทางอยู่ไหนแล้ว อ้อ อยู่นี่ นี่คือทางขึ้นนะฮะ ขึ้นไป มีโคมไฟที่ล้มอยู่นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง ดูข้างหลังไว้ ผมปรับเมาส์ก่อน มันยัง เอ่อ ช้าไปหน่อย ประมาณนี้เลย โอเค โอ้ โอเค เยี่ยมเลย ผมอาจจะหันจอเร็วไปหน่อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย อะไรประมาณนี้ ปึ๊บ ก็ยังไม่เจออะไร ผมก็เดินขอบ ก็ยังไม่ อะไร โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ พี่มาทำอะไรตรงนี้ ขอโทษด้วยนะพี่ผมขอมาสำรวจที่นี่หน่อย มันมีการตั้งค่าอะไรอีกไหม มี setting game มี control return to all โอเค เดี๋ยว อ่า ผมขอมันปรับเสียงได้ไหม ผมดูก่อน เสียงผมรู้สึกมันดังไปหน่อย Game setting control ไม่มีหรอ Mouse language เอ่ม มีซิงกราฟิกลิส เอิมไม่มีปรับเสียงด้วย ไม่เป็นไร เท่านี้น่าจะโอเคแหละ โอเค เข้ามาแล้วเหมือนพวก บ้านญี่ปุ่นโบราณ โบราณ นี่ไง ปิดเข้าให้แล้ว Shift key to run เดี๋ยวได้วิ่งแน่ผมว่า ขออภัยสำหรับเสียงหมาหอนด้วยนะฮะ เอิมคืออะไร อ๋อ เปิด เหมือน เหมือนจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอสำรวจ รอบๆก่อนนะฮะ อะไรอะ มีเท่านี้เนาะ ข้างนอก มันตันหมดละ โอเค โอ้โห โอ้โห บรรยากาศ ค่อนข้างเอาเรื่องเลย ป-ปฏิทิน ปีไหนอะ สองพันอะไรสิบเอ็ดเหรอ ไม่รู้สิ อ๋อมีข้างๆ ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว ข้างหน้าไปต่อได้ แล้วผมไปเลยแค่นั้น ผี สวัสดีจ้า เปิดได้ไหม เปิดได้ เดี๋ยวขอสำรวจห้องนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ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  ขอแบบ เอิ่ม เร็วๆเลย ปึ๊บ อ๋อ มาโผล่อีกฝั่ง เดี๋ยวผม ขอมาตรงนี้ก่อน อ๋อ ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ อ่าง มีอะไรไหม ไม่มี ยังไม่มีอะไร เอิ่ม เช็คอีกรอบ double check มีอะไรไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเงาเรา เออ โอเค ไปข้างนอกกัน โอเค สว่างขึ้นมา อ๋อ คืออีกฝั่ง ผมว่ามันต้องมีจัมป์ ผมขอสำรวจก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เป็นราวตากผ้าไม่มีอะไร โอ๊ย อ๋อ เงาต้นไม้ คืออะไรอะ โอเค โผล่อีกฝั่งละ เหมือนจะอาจจะต้องออกมานะ เพื่อทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมลดเสียงเกมจากในเครื่องก่อน เสียงมันดัง อ่า ยี่สิบ โอเค กำลังดี ไม่ดังเกินไป โอเค ขอกลับมา ขอเข้าไปในบ้านก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร เอ่อ มีห้องไหนอีกไหมอ๋อ เหมือนจะมีนะ อ๋อ ห้องเดียวกัน เก็บมาห้องนี้ ห้องนี้ อึ๊บ มีอะไรไหม รูปภาพของตัวอะไรอะ ผมไม่รู้ ปึ๊บ ห้องนี้ อืม มีโต๊ะ น่าจะยังไม่มีอะไรนะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ มียัน ฮะ อ๋อ นั่นประตู สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย มีที่นอนนะ เดี๋ยวขอสำรวจตู้ สวัสดีครับพี่ มาทำอะไรเอ่ย มีชั้นสองด้วย คือเราต้อง เอิ่ม ไปสินะ ห้องน้ำ มีรองเท้า ไปไม่ได้ ผมเดินไม่ได้ มันติดเลยไม่รู้ เดี๋ยวนะ ห้องนี้มันมียัน ดูนี่สิ เอิ่ม มันคือยัน อืม มันต้องมีซัมติงอะที่นี่ ปึ๊บ ล็อกด้วยแค่นั้น หากุญแจ เอิ่ม นั่น มีใครทำอะไรตก แป๊บหนึ่งนะ มันมีเสียงแล้ว อะไรอะ มันเมื่อกี้มันมันมีเสียงเหมือนอะไรเหล็กตก กุญแจหรือเปล่า อยู่ห้องไหนอะสิ เมื่อกี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เร็วๆเลย เอิ่ม เอิ่มกุญแจ นี่ เอิ่ม ได้ละ โอเค ไปชั้นสองกัน ปึ๊บ ไปกันเลย เผื่อมีอะไรตรงพื้นผมจะส่องพื้นด้วย เออ สวัสดีครับ โอ้โห ห้อง เอ่อ ห้องนี้ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน อยู่มุมห้องก่อน จะได้ดูได้สะดวก โอเค เปิดทีนะ เอิ่ม โอ้โห ห้องโล่งมาก ข้างในนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ ทำให้ผมนึกถึงพวกของพิธีกรรม อะไรสักอย่าง เอ่อ ขอดูฝั่งนี้หน่อย อ่า มันย่อได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ กดกิ่งแล้วมีเสียง เอิมแล้วไงต่อ กดหน้ากากแล้วก็ไม่ได้ กดอันนี้ก็ไม่ได้ หนังสือ นี่ วิธีซีล วิธี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปิด ไม่ใช่ปิด ผนึกเหรอ ไม่แน่ใจ ประมาณนี้ เอาอ่าน อ่า อันแรก เอ่อ เอากระดาษ วาง กระดาษ ยันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ สอง วาง เกลือ ฮิปปิ้งซอล เกลืออะไรไม่รู้ อ๋อ เอิ่ม วางเกลือไว้ทางเหนือ ข้างหน้า โอ โอกิ เออ มอ อะไรไม่รู้ ทางตะวัน ตะวันออก ทางใต้ หลัง โอกิมอน อ๋อ ตัว เอ็ม โอกิมง และทางทิศตะวันตก พื้นทิศตะวันตก สาม คากุระ อะไรอะ ชินโต music and dance ฮะ งง เอ่อ ดูจากรูปทางซ้ายนะฮะ คือเหมือนเราต้องไปตามจุดสินะ มันจะมีทาง E นะครับ ก็คือเกตก็คือประตูข้างหน้าเรา มันก็คือมันอยู่ทิศตะวันออก ใช่ใช่ตะวันออก แล้วก็มีไอ้จุดกากบาทอยู่ อ่า สาม หก หก นะฮะ เราต้องไปวาง อ่า อันนี้ ทำอะไรสักอย่างกับเกลือ ทางเหนือ ตะวัน ทาง ซ้ายประตูตรงประตู ผมขอทำ ฟุย ผมขอทำความเข้าใจแป๊บหนึ่ง ไปตรงซ้าย ซ้ายประตูติดประตู แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังคือ ข้างหลังคือหลังไหน คือหลังบ้าน คือฝั่งตรงข้ามของประตูใช่ไหม ฝั่งหนึ่งของรั้ว แล้วก็สามคากุระคืออะไร ผมไม่เข้าใจฮะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่าคือประเด็นคือมันต้องทำเรียงไหมอะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะไปกดให้หมดเลย มันย่อได้ไหม ย่อไม่ได้ อะไรไม่ได้ อ่า ต้องไป ผมไม่เรียงแล้วกัน ผมจะลองแบบ อ่า ทำไปแบบไม่เรียงก่อนนะ อึ๊บ ไปที่ประตูหน้าบ้าน ปึ๊บ เออ สว่างขึ้นมา ก็คือตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง คือต้องทำอะไร ต้องทำอะไรสักอย่างกับเกลือ คือเป่าให้มันหายสินะ อ่า ก็คือต้องออกไป อ่า ฝั่งก็คือฝั่งนี้ อึ๊บ ตรงนี้มีอันหนึ่ง ไปอีก เอ๊ะ ตรงนี้มันตรงไหน ตรงนี้คือ อ่า ลืมละผม เฮ้ย เกาแขนก่อน คัน โอเค มา อีกอันหนึ่ง ก็คือหนึ่ง สอง สาม อันที่สาม อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า แล้วก็อันสุดท้ายสินะ อันที่หกอยู่ไหน อ๋อ โอ้ อยู่สมุมเลย อ่า อุ๊ย เสียงอะไร เสียงวืดวืด แล้วผมเดินกลับ อ่า เขาบอกให้ทำอะไรต่อ อ่า เอิ่ม เอ่อ แล้วทำไงต่อ ผมขอกลับไปดูก่อน อ่า ไอสมุดนะฮะ วิธี ขั้นตอน ไปดูอีกรอบ เพราะผมลืมนะฮะ อึบ อ่า เราไปเป่าเกลือเสร็จแล้ว อ่าฮะ แล้วกากาว สามอ๋อ นี่ไงข้อสาม พี่เฟอร์คากุระ เอ้ย พี่ พี่ฟอร์ม ผู้ผิด คืออะไรวะ คากุระคืออะไร แล้วก็ข้างล่างสุดวงเล็บว่า ชินโตะ music and dance ฮะ คือเอ้ย perform คากุระคืออะไรวะ คืออะไรวะ พี่ฟอร์มคากุระ เอ่ม อืม อ๋อ เอ่มคืออะไร เอ่ม เมื่อกี้มันมันมีเสียง อาจจะ อาจจะต้องลองไป สำรวจนี่ได้ไหม นี่ไง สลายัน เออผมขยับไม่ได้ โอเคได้ละ เข้าไปข้างล่างเลยว่าจะมีอะไรอยู่ จะเป็นเหมือน Dead by Daylight หรือเปล่า มีเสาแขวนสีอะไรอย่างงี้ โอ้ ดอกฮิกันบานะ โอ้ my god โอ้หยก เอิมขยับไม่ได้ ประตูเอิมมีเสียงข้างหลัง เหมือนอะไรปิด เหมือนอะไรขยับ เออผมขยับไม่ได้ ฮะ มีเสียง มีเสียงใครไม่รู้พูด ผมก็หันหลังไป โอ้นี่ไงล่ะ To be continue AKAZU Off Limits จบไว้เท่านี้ โอ้ จบแล้วเหรอ เอิ่ม อ้าว กลับมาหน้าแรกเลย เอิ่ม แป๊บนึงนะ เออ กลับ กลับมาหน้าเข้าเกมเลย ดีนะไม่เด้งออก Studio ดี วาย ดี Unreal Engine คำเตือน ตึ๊ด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  อะไรก็ว่าไป คำเตือนอีกรอบ โอเค โอเคครับ ผมก็ได้เล่นเกมนี้จบแล้ว ก็คือเกมนี้มันอาจจะไม่ได้ยาวมาก เหมือนคลิปเกมผีของอ่า part ก่อนนะครับ แล้วก็ jump scare ไม่ได้ เยอะ มันมันจะเรียกว่าจำได้ไหมล่ะ อาจจะได้นะ แต่ผมรู้สึก แต่ผมรู้สึกว่าผมอยู่ห่างผีมันมันมันไม่ตุ้งแช่ผมก็เลยรู้สึกยังพอได้อยู่ยังยังแต่ยังมีแอบสะดุ้งอยู่นะฮะ เจอไปสองดอกนั้นสองสามดอกนั้น แสดงว่ามันน่าจะมีภาคต่อนะ โอเคมันก็เป็นเกมที่หลอนใช้ได้นะ เพราะว่าคือบรรยากาศมันเงียบมากชวนให้เราหลอน เพราะว่ามันไม่มี sound อะไรเงี้ย ถ้าเทียบกับเกมผีที่ผมเคยเล่นไปก่อนหน้านี้ล่าสุดที่ลงอ่ะ มันมี sound ที่ทำให้รู้สึกมันหนักบรรยากาศหนัก แบบมันกดดันอะไรเงี้ยรู้สึกหนักอึ้งอะไรเงี้ยแต่เกมนี้ไม่มีครับมันหลอน ด้วยการทำให้บรรยากาศมันเงียบนะฮะ ถึงจะไม่มีการ jump scare หนักๆแบบ หรือการ jump scare แบบตุ้งแช่ก็หลอนได้นะฮะ สามารถทำให้ผมหลอนได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครมีเกมฟรีใน Steam แนะนำหรือไม่ใช่ของ Steam ก็ได้ ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะ ถ้าผมสนใจเดี๋ยวผมจะมาอัดให้อัดให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามกลับมาทำคลิปนะ แล้วก็กลับมาไลฟ์ละ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ